เรื่องการแต่งกลอนหากเราไม่รู้ภาษาไทยเลย จะแต่งได้หรือเปล่า คำถามนี้คำตอบง่ายๆครับ โดยที่ผมจะพูดถึงเรื่องการแต่งกลอนเนี่ย เป็นหลายตอนของวิดีโอเลยครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าเป็นซีรีส์เลยนะฮะ ทีนี้เพื่อนๆสามารถเลือกติดตามเนื้อหาเอาตามตอนต่างๆได้เลยนะครับ ตอบคำถามก่อน ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ภาษาไทย ถึงขั้นว่าเขียนคำสะกดคำ สามารถแต่งกลอนได้หรือเปล่า ตอบไว้ตรงนี้ก่อนว่าสามารถแต่งได้ สามารถแต่งได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีความเก่งต่อการแต่งบทกลอนสุภาพได้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องศึกษาทำความเข้าใจกับเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็ทำความเข้าใจกับคำบางคำ ดังจะพูดถึงในวิดีโอนี้ แล้วก็วิดีโอในตอนต่อๆไป เรียกว่าวิดีโอชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ ในตอนนี้พูดถึงเรื่องอะไรก่อนดี พูดถึงกลอนสุภาพนะครับ ทำไมที่เขาเรียกว่ากลอนสุภาพ คำว่ากลอนสุภาพก็คือแต่ละวรรคนะครับ แต่ละวรรคเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะครับ เช่นว่ากลอนแปดอย่างนี้นะครับ แสดงว่าแต่ละวรรคเนี่ยมีแปดพยางค์หรือว่าแปดคำ กลอนเก้า แต่ละวรรคก็จะมีอยู่เก้าคำ หรือว่าเก้าพยางค์ อันนี้คือกลอนสุภาพนะครับ มีความยาวในแต่ละวรรคเท่ากัน โดยนับเป็นพยางค์หรือว่าคำ อ่า ต่อไป พยางค์หรือว่าคำคืออะไรนะครับ จะเป็นการนับเสียงครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่นับตัวสะกดนะครับ ถ้าเกิดสะกดเนี่ยคำว่ากินประกอบไปด้วยหลายตัวอักษรครับ อ่า แต่คำว่ากินเขานับเป็นหนึ่งพยางค์หรือว่าหนึ่งคำนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองยกตัวอย่างแล้ว กิน ข้าว มื้อ นี้ กิน ข้าว มื้อ นี้ อย่างนี้เขาเรียกสี่คำ หรือว่าสี่พยางค์ครับ อ่านะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าใจว่าคำพยางค์ยังไงก่อน พอเข้าใจตรงนี้แล้ว คำหรือว่าพยางค์นี่แหละครับให้มีจำนวนเท่ากันในหนึ่งวรรค เรียกว่ากลอนสุภาพนะครับ ตั้งแต่กลอนสี่กลอนห้ากลอนหกกลอนเจ็ดกลอนแปดกลอนเก้า <laughs> ยกเว้นกลอนประตู <laughs> อันนี้ เท่ากันหรือไม่เท่ากันอันนั้นก็ไม่รู้ได้อ่านะครับแต่กลอนสุภาพต้องเท่ากัน ทีนี้ เราจะมาพูดถึงกลอนอะไรก่อน กลอนอะไรดีมายกเป็นตัวอย่างเอาให้ชัดๆเลยกลอนเก้าดีกว่าเนาะ กลอนเก้า นึกออกตอนนี้แหละนะไม่รู้ว่าผมจะนึกออกหรือเปล่าไม่รู้ กลอนเก้าก็เท่ากับว่าหนึ่งวรรคเนี่ยมีอยู่เก้าคำหรือว่าเก้าพยางค์ อ่ะ เดี๋ยวลองแต่งนะ ด้วยวันนี้ ไม่มีตัง บังลำบาก อ่ะสมมติอย่างนี้นะฮะ ด้วยวันนี้ มีสามพยางค์ ไม่มีตัง อีกสามพยางค์รวมเป็นหกแล้ว บังลำบาก นี่นะครับ ได้หนึ่งวรรคแล้วครับ อ่า เงื่อนไขอันที่หนึ่งก็คือให้ พยางค์ เท่ากัน พยางค์หรือว่าคำเท่ากัน อ่าแล้ว เว้นช่วงยังไง ถ้าเกิด กลอนเก้า ก็คือว่าไป หรือว่าเขียนไป สามพยางค์แล้วก็วรรค เขียนไปอีกสามพยางค์แล้วก็วรรค แล้วก็เขียนไปอีกสามพยางค์ก็จบ ในวรรคนี้ ด้วยวันนี้ ไม่มีตัง บังลำบาก เนี่ยครับได้หนึ่งวรรคแล้ว นะครับ เอาแล้ว แค่นี้เหรอ ได้เป็นกลอนแล้วเหรอ อ่า เงื่อนไขของกลอนเขาบอกว่า แต่งให้ได้สักสองวรรค ก็จะเป็นหนึ่งบาทครับเพื่อนๆครับ แต่งให้ได้สักสองวรรคก็จะเป็นหนึ่งบาท แต่ ถ้าเกิดเราแต่งให้ได้สักสองบาท ก็จะเป็นหนึ่งบท เพื่อนๆงงไหมครับ อ่ะเริ่มใหม่ แต่งให้ได้ เก้าคำจะเป็นหนึ่งวรรค แต่งให้ได้สองวรรคก็จะเป็นหนึ่งบาท แล้วแต่งให้ได้สองบาท ก็จะเป็นหนึ่งบท ประมาณนี้ อ่ะทีนี้ คลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่า เอ แล้วที่เขาบอกว่ามันต้องมีสัมผัส เนี่ยเราค่อยมาดูกันในคลิปหน้านะครับว่าการสัมผัสมันคือเพิ่มอรรถรส เพิ่มความไพเราะให้กับกลอนนะครับ การสัมผัสแบ่งเป็นยังไง แล้วอะไรคือการสัมผัส เราค่อยมาดูกันในคลิปหน้า หากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนช่อง Lee Channel สามารถแตะปุ่มใต้คลิปวิดีโอเลือก Super Thanks เพื่อที่จะสนับสนุนช่องเราได้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกราคาตามที่เพื่อนๆพอใจเพื่อที่จะสนับสนุนช่อง Lee Channel ได้ครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel และทีมงานด้วยนะครับ